ทาขึ้นแก้มขึ้นปากให้แล้วทุกสีนะคะ four U two Mood Lip Cup ค่ะ เบอร์แรกนะคะ My Lip But Better เป็นโทนชมพูนูดนัวโทน neutral ที่ทุกคนใช้ได้สวยทาออกมาแล้วก็ละมุนลูกคุณหนูสุดๆ ไปกันต่อนะคะ ศูนย์สอง Girl Peak เป็นชมพูกุหลาบกุหลาบอมแดงนะคะ เป็นโทนแดงที่ไม่เอะอะมีความกลมกล่อมทานี่คือขับผิวมากๆ วันไหนที่เกียจแต่งหน้านะคะ สีนี้ตาแก้มปากบอกเลยว่าจบ และ ศูนย์สาม Chill Mode นะคะ เป็นสีส้มพีชออกสีโอรสโอรส ใครเป็นสาว warm tone อยากให้ปักสีนี้มากทุกคน เพราะว่าเอามาทาแก้มอะโคตรสวย แล้วก็เป็นโทนสีที่ใช้ง่ายนะคะ ได้ใช้ทุกวันแน่นอน ไอว่าสีนี้ผู้ชายก็ใช้ได้ และเบอร์สี่นะคะ Dessert ทางทางแบรนด์บอกว่าเป็นน้ำตาลคาราเมล พวกเธอสีนี้สวยมาก เป็นน้ำตาลโทน neutral นะคะ ใช้ได้ทุกสีผิวทุกคนแน่นอนแบบนูดตะโกน นูดสวย นูดแพง นูดละมุน นูดนัว ไปกันต่อเบอร์ห้าสี Love Love นะคะ เป็นสีส้มชาไทยที่แบบใส่นมเยอะๆหน่อยมีความหวาน ฉันพูดเลยว่านี่จะเป็นสีที่ทวงความรักมาให้สีส้มค่ะทุกคนน่ารักมาก ทาแก้มก็สวยทาปากก็ปังบอกเลยว่าก็คือต้องมีแหละ และเบอร์สุดท้ายนะคะ บอกเลยว่าสีนี้เป็น Unfull Peach ค่ะสีที่ไอชอบที่สุดเป็นสีโทนแดงกำมะหยี่ทาแล้วดูแพง สีเนี้ยบอกกงๆว่าตกหลุมรักตอนออกมาทาแก้มทุกคนเป็นแก้มแดงที่ถูกต้องน่ารักมากนะคะ ออกแนวสาวเกาหลีเกาใจแต่ว่าเป็นแดงที่คนไทยทุกคนใช้ได้ค่ะ ทาแล้วน่ารักมาก ก็ลองเล่นให้ครบทุกสีนะทุกคน ใครจะซื้อสีไหนนะกด save คลิปไว้ก่อนดูได้ค่ะ ถ้าสนใจกดตะกร้ากันได้เลย